โฆษณา ร้าน ที เอ็น ที Shop บริการเติม Robux rate หก และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Robux Shop ที เอช บริการเติม Robux rate ห้า และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map เอ่อ Anime Fighter Simulator เนี่ยครับเราหายหน้าหายตาไปพอสมควรนะครับผมด้วยเนื่องเอ่อคอมจะบอกว่าพังไหมก็พังอะแหละนะครับก็คือเล่นๆอยู่นะครับ ดับไปเลยนะครับสาบสูญจริงๆต้องบอกว่าเอ่อยัดแรมเข้าไปนะครับแล้วเหมือนเมนบอร์ดมีปัญหานะครับแล้วก็เปิดไม่ติดเลยนะครับผมด้วยเนื่องอะไรก็ไม่ทราบนะครับตอนนี้ส่งไปทางร้านคืนไปแล้วนะครับให้ทางร้านเช็คให้ดูเช็คหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับทางร้านก็เช็คมาบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยครับพี่ก็แบบหืม หืมพี่ก็เลยบอกว่าเออใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกันกับที่ พี่ใช้ไหมเขาก็บอกไม่ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ gen ใหม่พอดีพี่ไปซื้อ gen ใหม่มาลองครับมามาใช้อะแหละเออแต่เมนบอร์ดอ่ะมันเก่าไงพอมันเก่าปุ๊บอ้าวแม่งตีกันเว้ยเออพอมันตีกันก็คือนั่นแหละง่ายๆคือพี่ไม่ได้ flash BIOS นั่นแหละครับมันก็เลย วูบไปเลยนะครับเลยให้เขาไปปลุกขึ้นมานะครับตอนนี้ก็รอดูนะครับว่าเขาจะเคลมให้พี่เปลี่ยนใหม่ให้ไหมหรือ จะ แก้ให้นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับซึ่งคอมเครื่องนี้นะครับก็เป็นคอมเครื่องเก่านะครับผมพี่ก็แค่เอาการ์ดจอตัวที่อยู่ในเครื่องที่มันใช้งานอยู่ปัจจุบันอะเออย้ายมาเครื่องนี้นะครับแล้วก็ปลุกมันนะครับให้มันติดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอามาเล่นนะครับผมก็ถามว่ามันกากไหมก็แน่นอนครับพี่ stream ไม่ได้นะครับอัดคลิปก็ ก็มีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับผมเรื่องหลายๆปัจจัยนะคนรู้เออเพราะว่าคอ มันน้อยนะครับอืมแล้วพี่ก็เปิดหลายอย่างด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดก่อนนะครับผมอ่ะโอเคโค้ดนะครับก็เป็นโค้ดคูณ เย็นบูทเย็นบูทเย็นนะครับอืม ซึ่ง ก็ลองเอาไปใช้กันนะครับส่วนนาทีพี่จำไม่ได้นะว่ากี่นาทีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเอ่อ มารีวิวเจ้าอลิสเนาะเออถ้าดูตามในปกคลิปนะครับ ซึ่งก็ต้องพูดก่อนนะครับว่าอลิสเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย damage มันเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่แปดสิบแปดล้านนะคนดู ส่วนถ้าเป็น shiny นะครับ ก็อยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่ง shiny เนี่ย แบบเหมือนคูณคูณนรกไปเลยนะเพราะพี่ไปเห็นช่องไหนช่างเขาทำกันอยู่แบบโหแค่เวลร้อยกว่านี่ damage มหาศาลเลยนะครับแต่แต่อัพเวลก็มหาศาลเช่นเดียวกันพี่เห็นเขาอัพกันโอ้โหเดือดอยู่เดือดอยู่นะครับซึ่งเราก็ยังไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับอืม และก็มาพูดนิดนึงนะครับผมตอนนี้เราได้ unlock นะครับ เปิดไข่ สอง ล้านฟอง เย่ damage เราก็เลยจะเป็นคูณ สอง ตลอดแล้วนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่เท่าคนอื่นนะครับ ที่เวล ร้อยยี่สิบ เหมือนกัน เออ แต่บางคนที่เขาเปิดล็อกคูณ สอง ตรงนี้แล้วนะครับ เขาก็จะ damage เท่าพี่เนี่ยแหละนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา ทดสอบ damage กันดีกว่านะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะทดสอบตรงนี้แหละ ตอนแรกไปทดสอบจุดอื่นมาแล้ว รู้สึกว่า เฮ้ย <laughs> มันตายเร็วเกินอ่ะ เออ จุดอื่นมันตีแบบแป๊บแป๊บแป๊บแม่งตายเลยนะครับ พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะวิ่งไปทำไมให้มันเสียเวลานะครับ เรามา test ตรงนี้แหละนะครับผม อ่ะ เรามาพูดถึงการตีธรรมดาแล้วก็ auto click แล้วก็ damage ของเขาดีกว่านะครับ ถ้าเป็น auto click นะครับผมปกติเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ สิบสี่ ล้านนะครับ ตีธรรมดาอยู่ ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ส่วน skill นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ บี เลยนะคนดู <laughs> ตีโคตรแรงนะครับ และ ดี พี เอส นะครับ ที่แบบเราไม่ได้กด auto click ช่วยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สอง ล้าน สองร้อย ล้านพูดผิด อ่ะนะครับอ่ะส่วน skill พอ skill ไป damage จะแตะอยู่ประมาณ ห้าร้อย ล้าน หกร้อย ล้านอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่า บอกเลยว่าจัดจ้านนะครับ เดี๋ยวเรา จะใช้ auto click เราเนี่ยเสริมเข้าไปมาดูกันว่าจะประมาณไหนนะคนดูอ่ะโอเคหลัง skill นี้เสร็จก่อนแล้วกันอ่ะโอเค เริ่มปรึ๊บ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 อ่ะจากตอนแรก สองร้อย กว่าล้านนะครับ มาดูกันขึ้นมาเท่าไหร่นะคนดูโอ้ก็ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสามสิบ ล้าน ไม่ก็ ห้าสิบ ล้านอ่ะประมาณเนี้ยนะครับอ่ะเรามาลองดู skill จะถึง หกร้อย เท่าไหร่ บึ้ง หกร้อยยี่สิบ ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้าน สามสิบ ล้านอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับ ซึ่งถามว่ามันเยอะไหมก็แน่นอนครับ เยอะนะครับ แต่ทำไมรู้สึกว่ามันบวกน้อยขึ้นอ่าคนดูต้องมีคนถามเนี่ยเฮ้ยพี่รู้สึกว่าเมื่อก่อน auto click มันช่วยเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ แต่ตอนนี้ครับเขาได้ทำการ buff auto click เติมตัง game pass นั่นแหละ buff ขึ้นมานี่ ซึ่งมันก็เป็น patch หกจุดสาม นะ เออ นี่บอกเลยนะครับ โคตรโกงนะครับผม <laughs> โคตรโกงนะครับ อืม ลองไปหาใช้กันดูนะ อันเนี้ย อันเนี้ยเนี่ยเออ เติมเติมเนี่ยเนี่ย ราคาก็ซื้อไปแล้วนะครับ แต่ราคาขึ้นอยู่ใน bug อยู่แหละนะครับ อ่ะ ก็เท่าที่ลองนะครับ ส่วนตัวอลิส เอามาลงอัพตัวเดียวคุ้มไหม อันนี้พูดกันแบบ ตรงๆเลยนะครับ ไม่คุ้มครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าน้องจะเล่นจริงจังนะ แบบรู้สึกว่า เฮ้ยทำให้มันเวล max อย่างเงี้ย ไม่ต้องทำครับ กระจายเวลให้เยอะที่สุดครับ เช่นแบบเฮ้ย ตัวนี้ร้อยสิบร้อยสิบร้อยสิบอ่ะ แล้วเราก็จ่ายเวลร้อยสิบเอ็ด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 อะไรประมาณเนี้ย อย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าทำอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมว่าพี่ใช้เวลาเนี่ยกับอาริสร้อยยี่สิบเนี่ย สามสี่วันเลยนะ ในการในการอัพตัวละครเขานะครับ ก็คือเปิดไข่ไปแตะสองล้านได้ ก็คิดดูจากล้าน จากล้านกว่าๆนะครับล้านเจ็ดล้านแปดเออก็หลายหลายหลายแสนฟองอะครับจนจนอัพอลิสจนร้อยยี่สิบนะครับซึ่ง damage ที่ได้มาคุ้มไหมนะครับไม่เลยครับผมเงินนะครับที่เสียไปก็ไม่คุ้มเลยนะครับ ไม่มีอะไรคุ้มเลยนะครับอืม พี่ก็เลยรู้สึกว่าเออเตือนละกันนะครับเผื่อใครที่จะมาทำแบบร้อยยี่สิบทีเดียวอ่าอะไรเงี้ยไม่ไม่ต้องทำครับอืมกระจาย damage กระจายเวลไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา test กับตีบอสอีกสักหนึ่งทีนะครับก่อนที่จะไปแล้วล่ะเพราะมันไม่มีอะไรมากนะครับมันรีวิวตัวเดียวนะครับมาจับเวลากันดีกว่านะครับพี่ขออาจจะไม่ขึ้นเลขนะพี่นับให้ฟังแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรา auto click ช่วยด้วยนะครับอ่ะโอเคเริ่มปุ๊บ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 นะครับผม ส่วนตัวก็ยังคิดว่าอลิสเนี่ย <laughs> ยังดูกระจอกอยู่ <laughs> ต้องรอดูก่อนนะครับเวลร้อยยี่สิบเมื่อไหร่มันจะโหดขนาดไหนนะ damage มันจะถึงไหม หนึ่งจุดสี่ บี ถ้าถึงแล้วเนี่ย damage ดี พี เอส ทางซ้ายมือเนี่ยมันยังมากกว่าอลิสอยู่ไหมนะครับก็ต้องรอดูในอนาคตตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วนะครับผมยี่สิบห้าวินาทีนะครับผมอ่ะเลือดก็ อยู่ สิบสี่ บี นะครับอืม ก็รอดูกันไปนะครับอ่าตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางยังยังนะครับจะถึงครึ่งทางแล้วนะครับผมอ่า อ่ะครึ่งทางแล้วนะครับผมก็อยู่ประมาณสี่สิบวินะสี่สิบวิเลยนะเว้ยเพิ่งถึงครึ่งทางนะครับอ่าสิบเอ็ดล้านอะ สี่สิบวิเลยนะคนดูโหสี่สิบวิก็ถือว่านานอยู่นะเอ้ยถือว่าเร็วพูดผิดถือว่าเร็วนะครับ ถือว่านานเฉยอันนี้ตีตัวเดียวไงเออเพราะปกติตอนพี่เล่นใหม่ๆที่มันมาสปอร์ตอาร์โอ้โหพี่ตีไปนาทีกว่าเลยนะเออพอเริ่มได้ตัวละครดีๆมาก็เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับอันนี้ตัวเดียวนะเอออันนี้ตัวเดียวแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ หนึ่งนาทีห้าวิแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะได้จบที่กี่วินะอ้าวมา skill โป้ง โอ้ไม่ตาย อ้าวเอาหน่อยเอาหน่อยโอเค ปึ๊บ อีกหนึ่งฮิตโป้งอ่ะก็จะอยู่ที่หนึ่งนาทีสิบแปดวินาทีนะครับผม ส่วนตัวถามว่า คุ้มไหมกับเรื่องที่ อัพเลเวลตัวเดียวก็ยังบอกเหมือนเดิมนะครับไม่คุ้มถามว่าโหดไหมก็โหดดีนะครับอืมเดี๋ยวรอดูในอนาคตนะครับเดี๋ยวพี่ทำ damage สอง บี แล้วเดี๋ยวไปลงดันนะครับหกสิบ wave ให้ดูจริงๆตอนนี้ผ่านไหมผ่านนะครับแต่ก็มีไม่ผ่านบ้างนะอันนี้ต้องพูดก่อนเพราะว่าถ้ามีแบบ unit ตอน wave ท้ายๆเนี่ยออกมาเยอะมากๆเนี่ยไม่ผ่านครับแต่ถ้าออกมาน้อยเนี่ยพี่ผ่านนะครับ แม่งคือแบบโคตรงงอ่ะแบบถ้าออกมา สามสี่ ตัวเงี้ยพี่ตีแป๊บเดียวมันตายอ่ะเพราะว่าทุกตัวมัน skill ไงแต่พอตัวหนึ่งแม่งแบบเลือดน้อยๆมาแล้วมันหลายตัวพี่ต้องกดเดินกดนั่นกดนี่กว่าจะตายหมดมันไม่ผ่านนะหกสิบ wave นะเดี๋ยวก็เราก็รอดูกันนะครับว่ามันจะใช้ damage ประมาณเท่าไหร่กันแน่นะครับถึงจะผ่าน สำหรับดันหกสิบ wave solo นะครับพี่ยังไม่ไหวเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผ่านมาแปดนาทีแล้วคลิปนี้พี่ต้องขออภัยด้วยนะครับในเรื่องล่าช้าแล้วก็ลากคุยเรื่องตัวเองนะครับต้องขออภัยด้วยนะเออเผื่อใครหลายๆคนอยากจะดูแบบหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างจริงจังนะครับคลิปนี้ไปแล้วบายครับผม